นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามใช้ตัวตนของเราทำโดยตัวเรา นะฮะแล้วก็พัฒนาฝีมือเอาตรงนี้คือเป็นเคล็ดลับอีกอันหนึ่งที่ หมดตรงนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็จะทำให้เราได้รับการมีส่วนร่วมที่มากขึ้นที่ดีขึ้น และช่องประสิทธิภาพเราก็ไม่ติดเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตอนท้ายเขาก็จะบอกเราว่า เคล็ดลับที่จะเพิ่มการมีส่วนร่วมเนี่ย คนมีอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะมีประมาณ 5 ประเด็นคิดถึง <laughs> ทุกท่านนะครับ แล้วก็ การตอบคอมเมนต์ก็ทยอยตอบอยู่นะครับ ก็เยอะมากเหมือนกันก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาแดงนะครับ ก็จะเป็นเขียวมากขึ้น ซึ่งทุกวันผมก็เขียวนะฮะแล้วก็มีแนวโน้มช่อง การส่วนร่วมก็ดีขึ้น ผมก็ทำตามเทคนิคที่ทาง AI เข้าใจ ไปตอบคำถามไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆที่เขามาทักทายเราด้วย อย่าทิ้งไว้นะครับ ตรงนี้คือหากเราไม่ได้สนใจเนี่ยทาง AI ทางเฟซเขามองว่า AI เขาก็จะ ส่งมาท้ายผลประเมินตลอดนะครับ เวลาเขาแจ้งไอ้ผลประเมินประสิทธิภาพนะครับ 28 วันที่ผ่านมา ว่าแจ้งมานี่แหละครับ ซึ่งมันก็พยายามทำให้เต็มที่ครับ ก็ยอมรับเนาะบางอย่างมันอาจจะไม่ครอบคลุมไม่เป็นไร แต่ขอให้เราทำให้ครอบให้เยอะที่สุดอะครับ แล้วทำให้มันต่อเพื่อนๆเราด้วยนะอย่าทิ้งไว้ อย่าทิ้งไว้ ตรงนี้คือเขามองว่าเราไม่ได้ความสำคัญกับคลิปของเรา นะฮะเพราะฉะนั้นก็ทำให้การส่วนร่วมเราน้อย นะเขาก็จะมองว่าเรามีส่วนร่วม เราเป็นพนักงานนะครับที่ดีนะครับ มีหน้าที่ในการทำคลิป นะครับผมไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้สนใจกับคลิปที่ตัวเองทำอ่ะแต่เพื่อนๆเขาอุตส่าห์มาสนใจมาทักทาย แต่คุณไม่ได้สนใจคลิปตัวเองเลย แต่คุณก็ไปสนใจอันที่หนึ่งนะครับ ก็คือเขาบอกให้เราต้องพยายามนะครับ พยายามผสมแล้วก็รวมถึงเรื่องของผู้ติดตามนะครับ ซึ่งก็อยากจะคุยเรื่องของกันก็พยายามย้อนกลับมาดู เพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับ บางท่านทำตั้งหลายร้อยคลิป ท่านลองย้อนไปดูว่าคลิปที่เราทำ เราได้ตอบทักทายเพื่อนๆเพื่อนนะและสุดท้ายที่สำคัญคือต้องย้อนกลับมาดูคลิปของตัวเองด้วยที่ทำลงแดงนะครับ ก็จะเป็นเขียวมากขึ้น ซึ่งทุกวันผมก็เขียวนะฮะแล้วก็มีแนวโน้มช่อง การส่วนร่วมก็ดีขึ้น ผมก็ทำตามเทคนิคที่ทาง AI เขาจะหมดตรงนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็จะทำให้เราได้รับการมีส่วนร่วมที่มากขึ้นที่ดีขึ้น และช่องประสิทธิภาพเราก็ไม่ติดเสมอต่อเนื่องทุกวันนะครับ แล้วก็พยายามสร้างเนื้อหาที่มันเป็น original เป็นตัวตนของเรา นะครับรวมถึงการไปแสดงความคิดเห็นเนาะไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเอง ง่ายๆ ซึ่งเหมือนท่านอาจจะไม่ได้สนใจเนาะผมอ่านแล้วนะก็เลยจะ ขอสรุป 5 ข้อ ที่เป็น ง่ายๆให้กับท่านเฟซเขาบอกว่าไอจะ เพิ่มการมีส่วนร่วมที่ดีขึ้นได้หากว่าคุณทำได้ตามนี้ 1 ก็คือในเรื่องของ การทำคลิปของเรา เขาเน้นมาก เขาพยายามบอกว่าอย่าเอาเนื้อหาจากที่อื่นมาใช้ พยายามใช้ของเราให้มากที่สุด แล้วก็พยายามอย่าเอาคลิปให้มันมีความหลากหลาย แล้วก็ผสมผสานให้ได้ในแต่ละวันนะครับ ท่านต้องทำก็พยายามทำให้ได้มากที่สุด นะครับ อันที่2ก็จะเป็นในเรื่องของการโพสต์แดงนะครับ ก็จะเป็นเขียวมากขึ้น ซึ่งทุกวันผมก็เขียวนะฮะแล้วก็มีแนวโน้มช่อง การส่วนร่วมก็ดีขึ้น ผมก็ทำตามเทคนิคที่ทาง AI เขาจะถือว่าเรา ให้ความสำคัญกับคลิปที่เราทำมากน้อยขนาดไหน อย่าทำแล้วก็ทิ้งทำแล้วก็ทิ้งอย่างเงี้ยครับ ซึ่งอันนี้มันก็สื่อให้เห็นว่าเรานั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามใช้ตัวตนของเราทำด้วยตัวเรา นะฮะแล้วก็พัฒนาฝีมือเอา ตรงนี้คือเป็นเคล็ดลับอีกอันหนึ่งที่ ประสานนะครับ ทั้งการทำคลิปเร็วเนาะแล้วก็การทำวิดีโอ รูปภาพสตอรี่ข้อความรวมถึงการไลฟ์สด ของเรา นะเขาเน้นมาก เขาพยายามบอกว่าอย่าเอาเนื้อหาจากที่อื่นมาใช้ พยายามใช้ของเราให้มากที่สุด แล้วก็พยายามอย่าเอาคลิปประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นตัววัดที่ AI เขาวัดเราอยู่เนาะในช่องประสิทธิภาพนะครับ มันก็จะมีเรื่องของการมีส่วนร่วมใช่ไหมครับ การเข้าถึงเนาะเรื่องของเนื้อหาอันที่หนึ่งนะครับ ก็คือเขาบอกให้เราต้องพยายามนะครับ พยายามผสมเอง ง่ายๆ ซึ่งเหมือนท่านอาจจะไม่ได้สนใจเนาะ ผมอ่านแล้วนะก็เลยจะ ขอสรุป 5 ข้อ ที่เป็น ง่ายๆให้กับท่านได้ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านกันแล้วกันนะครับว่าในการ ทำให้มีส่วนร่วม นะครับที่ดีขึ้น มีเพื่อนๆเรามาสอบถามมาทักทายมาพูดคุย อะไรไหม เราต้องไปตอบทุกคลิปนะครับ อันนี้สำคัญ AI หรือทางเฟซเขาให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก เขาทำเพื่อนๆเราด้วยนะอย่าทิ้งไว้ อย่าทิ้งไว้ ตรงนี้คือเขามองว่าเราไม่ได้ความสำคัญกับคลิปของเรา นะฮะเพราะฉะนั้นก็ทำให้การส่วนร่วมเราน้อย นะครับ ก็จะทำให้เราได้ใช้เครื่องมือของทาง Facebook หรือทาง AI ที่เขากำหนดมานะ เขาก็จะมองว่าเรามีส่วนร่วม แต่ก็พยายาม ทำให้มันครบถ้าวันไหนเรามีเวลาสะดวกเราทำนี่ข้อที่หนึ่งก็คือการผสมผสานคลิปต่างๆนะครับให้เฟซเขาบอกว่าไอจะ เพิ่มการมีส่วนร่วมที่ดีขึ้นได้หากว่าคุณทำได้ตามนี้หนึ่งก็คือในเรื่องของ การทำคลิปเอง ง่ายๆ ซึ่งเหมือนท่านอาจจะไม่ได้สนใจเนาะผมอ่านแล้วนะก็เลยจะ ขอสรุป 5 ข้อ ที่เป็น ง่ายๆให้กับเราไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้สนใจกับคลิปที่ตัวเองทำอ่ะแต่เพื่อนๆเขาอุตส่าห์มาสนใจมาทักทายแต่คุณไม่ได้สนใจคลิปตัวเองเลย แต่คุณก็ไปสนใจคนด้วยนะครับ สุดท้ายก็คือสำคัญมาก อันนี้สำคัญมากคลิปที่เราทำอะครับ ต้องไปตรวจ ต้องไปดูว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับคลิปที่ตัวเองทำแล้วจะให้คนอื่นมาสนใจได้ยังไงเขาก็ไม่ส่งเรานะเขามองว่าเราเนี่ยมีส่วนร่วมจะช่วยในการเพิ่มนะครับการมีส่วนร่วมในช่องประสิทธิภาพที่ดีขึ้นได้นะครับประสิทธิภาพซึ่งเป็นตัววัดที่ AI เขาวัดเราอยู่เนาะในช่องประสิทธิภาพนะครับมันก็จะมีเรื่องของการมีส่วนร่วมใช่ไหมครับการเข้าถึงเนาะเรื่องของเนื้อหา นะครับคือการไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆอย่างต่อเนื่อง นะครับท่านจะไปคอมเมนต์ไปปฏิสัมพันธ์เนาะไปแสดงความคิดเห็นอันที่หนึ่งนะครับก็คือเขาบอกให้เราต้องพยายามนะครับพยายามผสม ต่อเนื่องไหมเพราะบางครั้งอ่ะ คือเราดูแค่วันเดียวอ่ะแต่วันอื่นๆเราไม่ได้ดูเราต้องย้อนไปดูด้วยนะครับเพราะเราทำคลิปทุกวันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องย้อนไปดูแล้วว่าแจ้งมานี่แหละครับ ซึ่งมันก็พยายามทำให้เต็มที่ครับก็ยอมรับเนาะบางอย่างมันอาจจะไม่ครอบคลุมไม่เป็นไรแต่ขอให้เราทำให้ครอบให้เยอะที่สุดอะครับแล้วทำให้มันต่อด้วยนะครับสุดท้ายก็คือสำคัญมาก อันนี้สำคัญมากคลิปที่เราทำอะครับ ต้องไปตรวจ ต้องไปดูว่าน่าจะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มตรงนี้นอกจากที่เราทำคลิปให้ครอบคลุม ให้ผสมผสานแล้วแล้วก็เป็นข้อมูลที่มันเป็น original แล้วของที่อื่นมาตัดต่อ นะครับนะเพราะฉะนั้นทำยังไงให้มันเป็น original นะเป็นของเราอะครับ มันเป็นของเราและเป็นลิขสิทธิ์ของเราเวลาเราทำแล้วเนาะตรงเพื่อนๆเราด้วยนะอย่าทิ้งไว้ อย่าทิ้งไว้ตรงนี้คือเขามองว่าเราไม่ได้ความสำคัญกับคลิปของเรา นะฮะเพราะฉะนั้นก็ทำให้การส่วนร่วมเราน้อยแต่ก็พยายาม ทำให้มันครบถ้าวันไหนเรามีเวลาสะดวกเราทำนี่ข้อที่หนึ่งก็คือการผสมผสานคลิปต่างๆนะครับให้เพื่อนนะและสุดท้ายสำคัญคือต้องย้อนกลับมาดูคลิปของตัวเองด้วยที่ทำลงนะลองใช้เคล็ดลับตรงนี้ดูนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับคืนนี้สวัสดีครับ มีเพื่อนๆเรามาสอบถามมาทักทายมาพูดคุย อะไรไหม เราต้องไปตอบทุกคลิปนะครับอันนี้สำคัญ AI หรือทางเฟซเขาให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก เขาถึงให้มันมีความหลากหลายแล้วก็ผสมผสานให้ได้ในแต่ละวันนะครับ มันต้องทำก็พยายามทำให้ได้มากที่สุด นะครับอันที่สองก็จะเป็นในเรื่องของการโพสต์ด้วยนะครับสุดท้ายก็คือสำคัญมาก อันนี้สำคัญมากคลิปที่เราทำอะครับ ต้องไปตรวจต้องไปดูว่าครับอันที่สามอันที่สี่เนาะก็เป็นการ แสดงความคิดเห็น นะครับแล้วก็การไปทักทายคอมเมนต์เพื่อนๆอันนี้ก็สำคัญ นะครับก็จะทำให้เราได้ใช้เครื่องมือของทาง Facebook หรือทาง AI ที่เขากำหนดมานะ เขาก็จะมองว่าเรามีส่วนร่วมให้มันมีความหลากหลายแล้วก็ผสมผสานให้ได้ในแต่ละวันนะครับ มันต้องทำก็พยายามทำให้ได้มากที่สุด นะครับอันที่สองก็จะเป็นในเรื่องของการโพสต์แดงนะครับก็จะเป็นเขียวมากขึ้นซึ่งทุกวันผมก็เขียวนะฮะแล้วก็มีแนวโน้มช่องการส่วนร่วมก็ดีขึ้นผมก็ ทำตามเทคนิคที่ทาง AI เขาจะแล้วก็รวมถึงเรื่องของผู้ติดตามนะครับ ซึ่งก็อยากจะคุยเรื่องของการให้มีความต่อเนื่องให้ได้เยอะที่สุดนะครับ อันที่2นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการโพสต์ ต้องทำต่อเนื่องทุกวันนะครับ เสมอต่อเนื่องทุกวันนะครับ แล้วก็พยายามสร้างเนื้อหาที่มันเป็น original เป็นตัวตนของเรา นะครับรวมถึงการไปแสดงความคิดเห็นเนาะไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆไลฟ์สดได้ก็ไลฟ์ด้วยนี่อันที่2นะครับที่เป็นเคล็ดลับว่าจะทำให้แดงนะครับก็จะเป็นเขียวมากขึ้น ซึ่งทุกวันผมก็เขียวนะฮะแล้วก็มีแนวโน้มช่องการมีส่วนร่วมก็ดีขึ้น ผมก็ทำตามเทคนิคที่ทาง AI เขาจะตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็ทุกท่านต้องพยายามทำให้มันหลากหลาย แล้วก็มีการผสมผสานทั้งคลิปสั้นคลิปยาวเนาะข้อมูลรูปภาพ story รวมถึงการไลฟ์สดไลฟ์สดได้ก็ไลฟ์ด้วยนี่อันที่2นะครับที่เป็นเคล็ดลับว่าจะทำให้มันมีความหลากหลาย แล้วก็ผสมผสานให้ได้ในแต่ละวันนะครับ ท่านต้องทำก็พยายามทำให้ได้มากที่สุด นะครับ อันที่2ก็จะเป็นในเรื่องของการโพสต์แบบดูดีครับก็